สวัสดีค่ะ อยู่กับล้านนา พาทัวร์ค่ะ วันนี้มาอัปเดตเจ้าตัวน้อยกันค่ะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้า ตอนนี้เหลือ7ตัวแล้วค่ะ ตัวจ่อยกับเพื่อนที่เป็นตัวผู้ค่ะ โดนแม่ทับ กว่าจะเจอ ตายแล้วค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ที่เหลือก็สมบูรณ์ดีค่ะ น่าจะไม่เป็นไร กินอิ่มแล้วค่ะ ตอนนี้นอนหลับละ ตัวน้อย แม่ยังตอนแรกก็ยังเลี้ยงไม่ค่อยเป็นค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะรู้แล้วว่าลูกตัวเองขาดไป1ตัว ก็เวลานอนก็จะระวังมากขึ้นกว่าทุกทีที่เวลานอนก็ไม่ค่อยระวังค่ะ ก็เลยทับลูก และที่นี่อากาศหนาวมากค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ อากาศหนาวมาก ยังงงๆอยู่ว่านี่หน้าร้อนหรือหน้าหนาว ตัวน้อยกินอิ่มแล้วค่ะ เริ่มหลับ ตรงนี้แล้วขาดไปตัวหนึ่ง น่าสงสารคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ล้านนา พาทัวร์ค่ะ แล้วจะพามาอัปเดต ดูเจ้าตัวน้อยอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ